คนที่โคตรดื้อเชื่ออะไรยากแต่เมื่อวานเป็นอะไรที่แบบงงมาก และมีของที่ตีเพราะมากอะค่ะ
จริงๆบ่ายเกือบเที่ยงอ่ะน่าจะเป็นแบบว่าแดดร้อนแต่วันนั้นคือพระอาทิตย์ทรงกลดแล้วก็เมฆบังนะเป็นช่วง
อยากให้ทุกคนมาดูนะ จัด ใช่ เมื่อวานนี้เองนะเมื่อวานนี้ขึ้นบ้านใหม่ มันเป็นอะไรที่แบบทนายโนบีกำลังไหว้แบบพี่ผมขนลุกเลยอะพี่ฟ้าพี่ฟ้าอยู่นั่นแหละแบบแล้วเสียงฆ้องขนาดเราแบบมันมีเพลงมีอะไรนำมาเสียงฆ้องก็ยังกังวาน
กลางวานใช่ครับผม
คือแบบแล้วเมื่อเช้าเมื่อตื่นมาก็มีคนไปลูบฆ้องแบบเฮ้ยทำไมเสียงฆ้องนี่มันเพราะบางทีขอโทษนะคะบางที่มันน่ารำคาญแต่นี่แบบเขาเพราะแปลกมากใหญ่มากถ้าเพื่อนๆอยากเห็นอยากให้เพื่อนๆมาดูกันที่นี่มีอะไรที่แบบเฮ้ยหนูมาครั้งนี้มันผิดตาแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันร่มรื่นแล้วมันอบอุ่นนะคะมันเหมือนอยู่บ้านแล้วมันดีอะค่ะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาเยี่ยมลุงพลกับป้าแตนด้วยแล้วก็ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่ามีทั้งท่านท้าวมหาพรหม
ครับ
นะที่เราอัญเชิญมาเมื่อวานนะครับแล้วก็มีในส่วนของแม่ตะเคียนนะครับแล้วก็ปู่พญานาคนะครับผมทั้งสามพระองค์ท่านก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่
ค่ะ ของ
ก็จะเป็น
ครับ
เจ้าปู่ยศสุวรรณนาคานะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ แม่ย่าประภาเกตนาคีนะครับ
อืม
ก็หลังจากที่ ได้อัญเชิญเจ้าปู่ยศสุวรรณนาคา มาประดิษฐานที่นี่นะครับก็พระพรหมก็ยังจะต้องทำแท่นให้อยู่แล้วก็
ทุกอย่าง
โอกาสข้างหน้าลุง ถมที่เสร็จแล้วก็จะทำสรีระสังขาร รูปปั้นขนาดใหญ่ของเจ้าปู่ยศสุวรรณนาคากับย่าประภาเกตนาคีนะครับ
ของ ครับ ถูกครับ
ก็จะใช้งบประมาณ
ค่ะ
แค่
อยู่
ได้ยินเขาพูดนี่ก็ขนลุกแล้วเนี่ย
น่าจะ เกือบ 1 ล้านบาทนะครับเกือบ1 ล้านบาท
เพราะเขาคงจะทำใหญ่มาก
เริ่มต้นก็ประมาณ600,000จะเป็น
จ้า
ค่ะ
รูปปั้นสรีระสังขารขนาดใหญ่สามารถลอดท้องได้ก็
แต่ใช่ใช่ใช่เหมือนกับเราแต่ก่อนอื่นหนูขออนุญาตเรียนชี้แจงนิดนึงมีคนถามว่า
สามารถที่จะมาสะเดาะเคราะห์ได้ครับ
หมอปลาไม่ว่าเหรอมาด้านนี้เพราะหมอปลามีทุบมีนู่นนี่นั่นหนูจะบอกว่าหมอปลาเขาเป็นคนมีเหตุมีผลนะคะในการที่ว่าจะไปทุบที่นั่นที่นี่เนี่ยทุกคนต้องเชิญไปเจ้าของบ้านอนุญาตก่อนแต่ส่วนเรื่องพญานาคเนี่ยไม่ใช่ไม่เชื่อนะคะแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่เลยแต่ในมุมของแกเนี่ยท่านมีจริงอยู่แล้วทีเนี้ยเราจะไม่ก้าวล่วงไม่ล้ำเส้นเป็นความเชื่อที่ทำให้ลุงดีขึ้นอะอะไรอะพี่น้องย่อมดีด้วยอยู่แล้วไม่แบบเอ้ยมันคนละสายไหนมึง
ครับ ครับ ครับ
hardcore ไม่ใช่นะหมอปลาก็คนยังมีความรู้สึกยังดิ้นได้เสียใจร้องไห้เป็นในเมื่อพี่ทำแล้วดีขึ้นก็ดีแต่เราไม่ได้ขวางในเมื่อท่านก็มาดีในอะไรที่มันดีๆเราต้องรักษาไว้แต่ถ้าไม่ดีเราก็จะบอกตรงๆลุงพลก็ยังกังวลถามว่าแล้วหมอปลาลุงพลเราไม่ก้าวล่วงไม่ล้ำเส้นตรงนี้คือก็ทำแล้วไม่ได้ทำให้ลุงแบบเกิดอะไรไม่ดีนี่มีแต่เรื่องดีๆและที่สำคัญเห็นมีคนถูกหวยทิ้ง 5-6 ล้าน 5-6 แสนบอกป้านู่นนี่นี่นั่นหนูว่าเฮ้ยท่านก็มาดีนะถ้าอย่างนี้ในมุมมองหนูนะคะแต่ถามว่า
ครับ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ถ้าว่าทำไมหมอปลาไม่ว่าไม่ทุบต้องแยกแยะนะของเรามีวุฒิภาวะที่คิดกันเป็นทำอะไรกันเป็นหมอปลาไม่ได้บ้านะคะที่ไปทุบแต่ละที่ที่เห็นเนี่ยคือเขาอนุญาตแล้วเขาเชิญไปถ้าใครบอกว่าหมอปลาดีไปทุบบ้านกูเนี่ยมึงเรียกมาเดี๋ยวกูทุบแน่นะคะแต่อันนี้คือเราไม่ก้าวล่วงไม่ล้ำเส้นใครคือให้ทุบถึงไป ไม่ใช่คนบ้าอยู่จะไปทุบของใครเรื่อยเปื่อยอย่างของลุงพลเนี่ยทำเลยค่ะเพราะทำแล้วชีวิตพี่เราดีขึ้นเรายินดีสนับสนุนแล้วท่านก็ตัวหนูก็ไม่ได้เชื่อเลยเสียงฆ้องหนูยังประทับใจเลยค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำแล้วมีความสุขไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนทำเถอะค่ะ
ครับ
มันไม่เกี่ยวกันต้องแยกแยะนะคะต้องแยกแยะจริงๆ
มันเป็นความเชื่อส่วน
ค่ะ
ก็ จริงๆบ้านหลังเนี้ยมันเสร็จได้เพราะ
คนคนหนึ่ง
น้องมิ้นกับน้องแชมป์นะครับ
คู่นี้ใช่ไหมคะที่เริ่มสร้างที่ว่าเหมือนกับน้องเขาไม่ค่อยสบายอันเนี้ยลุงบอกตลอดว่าอยากจะพูดถึงเขาแต่ทีแรกแล้วว่าสองคนเนี้ยเหมือนกับพลิกตรงเนี้ยมันคือวิมานซึ่งลุงหนูจำได้ประโยคหนูแอบดูว่าลุงได้นั่งโซฟาเขาแล้วคำนี้บอกผู้ชายคนนี้พูดได้เหมือนหนูมาครั้งแรกอ่ะหนูไม่รู้จักว่านั้นเรียกว่าอะไรแต่หนูเข้าใจแบบผิดๆคืออาจจะใครจะว่าเลวก็ได้นะคะมีเสาเนี้ยแล้วก็มีไอ้แค่ที่นอนเนี้ยแล้วหนูก็เลยคิดว่าข้างหลังเป็นสวนยางของลุงหนูบอกอ๋อแล้วบ้านอยู่ไหนคะลุงก็บอกว่าเนี่ยบ้านผมบอกไม่ค่ะบ้านที่มีประตูที่ปิดรัดกุมอ่ะมันอยู่ที่ไหนเราเข้าใจตรงเนี้ยหรือศัพท์ที่ชาวบ้านเรียกอะไรเขียงนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เถียงนาน้อย
เขาจะว่าหนูเข้าใจตรงนั้นเป็นเขียงนาคือมันมีแต่แคร่แล้วก็ไอ้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยผ้าใบเก่าๆอะไรทุกอย่างอ่ะ
ผ้าไวนิล ผ้าไวนิลกับสแลน
พอตอนนี้